สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพฤหัสที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็ Happy Valentine สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านนะคะ เมื่อคืนนี้ราคาทองคำในตลาดโคเมกนะคะ ปิดลดลงไป สี่จุดห้าศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ราคาแกว่งตัวระหว่าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า นะคะ ราคาก็อ่อนตัวลงมาจากการแข็งค่าของเงิน ยู เอส ดอลลาร์ และนักลงทุนบางส่วนยังไม่เข้ามาซื้อขายนะคะ เพื่อรอดูผลการประชุม จี ยี่สิบ ในวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นี้นะคะ นอกจากนั้นตลาดจีนก็ยังปิดทำการนะคะ ทำให้ปริมาณการซื้อขายเบาบาง ส่วนราคาน้ำมันดิบในเมกนะคะ ก็ปรับตัวลดลงนะคะ จากการประกาศตัวเลขสต็อกน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ แต่ราคาน้ำมัน แต่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะส่วนการแถลงนโยบายของประธานาธิบดีโอบามาเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีประเด็นสำคัญในเรื่องของการเพิ่มการจ้างงานแล้วก็เพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ ซึ่งก็ไม่มีผลกระทบต่อตลาดนะคะ ทางด้านตลาดเงินนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะผันผวนนะคะ ก่อนการประชุม จี ยี่สิบ ซึ่งยังมีความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ประเด็นที่จะพูดถึงก็คือการอ่อนค่าของเงินเยนส่วนทางด้านนักลงทุนก็ยังกังวลกับสถานการณ์การเมืองในอิตาลีนะคะ ที่ใกล้การเลือกตั้ง แต่ว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่สนับสนุนนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจแล้วก็การคลังนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ทางด้านว่าที่รัฐมนตรีคลังคนใหม่นะคะ แจ็คลิวนะคะ ก็เห็นว่าเงินหยวนควรที่จะแข็งค่ามากขึ้นกว่านี้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศนะคะ มียอดค้าปลีกเดือนมกราคมที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ดีกว่าคาดนะคะ แล้วก็ดัชนีราคาสินค้านำเข้าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็ดีขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นการเพิ่มขึ้นครั้งแรก เพราะว่าราคาพลังงานเพิ่มขึ้น ยอดสต็อกสินค้าภาคธุรกิจเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ก็น้อยกว่าคาด แล้วก็สต็อกน้ำมันรายสัปดาห์นะคะ เพิ่มขึ้น ห้าแสนหกหมื่น บาร์เรลนะคะส่วนข่าวทางด้านอิตาลีนะคะ ที่ขายบอนด์ขายพันธบัตรอายุ สามสิบ ปีได้เป็นครั้งแรกในรอบ สอง ปีนะคะ นี่ก็แสดงว่านักลงทุนเริ่มมีความเชื่อมั่นว่าอิตาลีจะสามารถแก้ไขปัญหาของตนเองได้นะคะ ส่วนทางด้านญี่ปุ่นนะคะ ก็มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สี่ ที่หดตัวลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการหดตัวลง สาม ไตรมาสติดต่อกันแล้วนะคะตัวเลขอื่นๆนะคะ ดาวโจนส์ติดลบไป สามสิบห้าจุดแปดศูนย์ จุดนะคะ ทางด้าน ราคาน้ำมันดิบใน สเมก นะคะ ปรับลดลง ศูนย์จุดห้าห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมา หนึ่ง เอ่อ เกือบ หนึ่ง ตันนะคะ ศูนย์จุดเก้า ตัน เดี๋ยวเรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี้เราก็จะเห็นว่าราคาทองคำยังมีแนวโน้มทิศทางเป็นขาลงอย่างต่อเนื่องนะคะ การ rebound ขึ้นมาที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า นะคะ บริเวณนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่า rebound ได้ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็อ่อนตัวลงมาอีกนะคะ เราก็ยังมองแนวรับของวันนี้ที่บริเวณเดิมนะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ เราก็มองแนวต้านแรกที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม นะคะ แล้วก็ถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งจากการที่ rebound ไปแล้ว แล้ว แล้วก็อ่อนตัวลงมาในลักษณะนี้นะคะ เราก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยปิดทำกำไรนะคะ ถามว่าราคาอ่อนตัวลงมาที่ใกล้ๆบริเวณแนวรับนะคะ แล้วก็รอให้ปรับขึ้นค่อยเปิด short อีกรอบหนึ่งนะคะ ในแนวโน้มขาลงก็ยังเน้นในเรื่องของการเปิด short นะคะ จะได้กำไรมากกว่าสรุปแนวรับวันนี้นะคะ แนวรับแรก หนึ่งหกสี่ศูนย์ ถัดมา หนึ่งหกสามห้า นะคะ แนวต้าน หนึ่งหกห้าสาม แล้วก็ หนึ่งหกหกศูนย์ นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ